สวัสดีครับ มีหลายท่านปรึกษามาเรื่องของการขายที่ดินนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จไปหลายท่านนะครับ วันนี้เลยอยากจะแนะนำหลาย ๆ ท่านที่ต้องการจะขายที่ดิน ที่สวนที่ไร่ที่นาที่บ้านที่ตึกราบ้านช่องนะครับ พร้อมทั้ง บ้านจัดสรรขาย แบ่งพื้นที่ขายประสบปัญหาคือขายไม่ได้ คนมาดูแล้วก็ผ่านกดราคา แล้วก็เหมือนจะได้ก็ไม่ได้ ปัญหาเหล่านี้ ถ้าท่านประสบอยู่ตอนนี้เนี่ยลองเข้ามาปรึกษาดูนะครับ ผมจะมีวิธีการให้ให้กับท่านเนี้ยไปทำการแก้ไขเพื่อให้ขายได้ดังที่ตั้งใจและในราคาที่เราพอใจนะครับ โดยมากที่มาปรึกษาเนี่ยผมจะขอดูรายละเอียดของดวงก่อนนะครับ ว่าดวงเรากับโฉนดเลขที่ที่เราครอบครองอยู่เนี่ย มันติดอาถรรพ์อะไรอยู่ พอเรารู้ว่ามันเป็นอาถรรพ์อะไรแล้วแล้วเนี่ยเราก็จะทำการแก้ไขนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเราจะดูก่อนว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหน ถ้าปัญหาอยู่ที่ตรงนี้เราก็จะแก้ตรงนั้นนะครับ ต่อมา เราจะทำพิธีการเนี่ยขอพื้นที่กับพระแม่ธรณีกับศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยทำการ ขอพื้นที่เนี่ยจะทำการขาย หากว่าเราติดกับบรรพบุรุษเราก็ขอบรรพบุรุษ ถ้าติดกับพระแม่ธรณีก็ขอพระแม่ธรณีนะครับรายละเอียดตรงนี้มันจะปรากฏอยู่ในดวงชะตาของเจ้าของพื้นที่นะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะเข้าไปดูรายละเอียดว่าในบริเวณนั้นเนี่ยมีศักดิ์สิทธิ์ไหน สามารถอวยพรให้เราได้ แล้วเงื่อนไขของศักดิ์สิทธิ์นั้นเนี่ยเขามีอย่างไร ซึ่งมันก็จะปรากฏอยู่ในดวงเหมือนกัน ว่าอาณาบริเวณนั้นจะมี รูปเหมือนกษัตริย์อยู่ มีรูปนาคอยู่ มีอะไรรายละเอียดต่างๆเนี่ยมีอยู่ อยู่จะปรากฏอยู่ในดวงชะตา มีถ้ำ แล้วก็มีศักดิ์สิทธิ์ ท่านที่อยู่ตรงนั้นนะท่านเป็นใครชื่ออะไรรายละเอียดจะมีอยู่ในดวงชะตาของเรา เพราะว่ามันมีกรรมสัมพันธ์คำว่ากรรมสัมพันธ์คือทำไมกรรมเราต้องไปซื้อที่ที่ตรงนั้น มันเลยมีกรรมผูกพันกรรมสัมพันธ์กับในพื้นที่ตรงนั้น เราเลยสามารถดูรายละเอียดของกรรมในดวงชะตาได้ เพื่อที่จะหารายละเอียดตรงนี้มาทำการแก้ไขแล้วก็ขอให้เราขายที่ได้ ตามที่เราประสงค์ในราคาที่เราพอใจ แล้วเราก็ขายได้คนซื้อเขาก็มีความสุข คนขายก็มีความสุขนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีเงื่อนไขมาเราก็ทำตามเงื่อนไขให้ท่านไป ท่านก็ได้บารมี นะครับ ตรงนี้ถ้าท่านไหนยัง ติดปัญหาเรื่องของการขายที่ไม่ได้ ลองเข้ามาปรึกษานะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาดูรายละเอียดของเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ สวัสดีครับ